สวัสดีเพื่อนชาวเกม Honkai Star Rail ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้นะฮะ เราจะมาไกด์เปิดค่ายดีตัวละคร patch หน้า 3.6 เนาะเดี๋ยวว่ามาค่อนข้างตึงเลยฮะ เป็นตัวละครตัวใหม่ 2 ตัว ตัวละคร rerun อีก 2 ตัวด้วยตามภาพเลย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาคุยกันฮะ ตัวละครแต่ละตัวมีจุดเด่นในการใช้งานการจัดทีมอย่างไรกันบ้าง เปิดตัวละครตัวไหนคุ้ม หรือว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยเหมาะกับ ID เรามากที่สุด หรือว่าเพื่อนฮะจะข้ามไปรอตัวละครตัวใหม่ 3.7 เลย จะคุ้มค่ามากกว่า เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาไกด์มาคุยกันเนาะ เช่นเคยเลยก่อนไปชมกันก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมกันเลยฮะสำหรับในส่วนตัวละครแรกเลย ผมพามาดูที่ตัวละครใหม่ประจำแพท 3.6 เนาะก็คือตัวของ Evernight หรือว่าตัวของมีนาร่างใหม่ฮะ ซึ่ง Evernight เนี่ยจะมาในตำแหน่งของตัวละคร sup DPS เฉพาะทางเลยของทีมสายความทรงจำหรือว่าทีมสาย summon เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยความพิเศษฮะเราสามารถเล่นตัว Evernight เป็นตัวละคร main DPS หลักได้ เช่นเดียวกันเนาะคือเล่นได้ 2 แบบเลยฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งแล้วก็ผ่านความทรงจำเนาะทีนี้เรามาดูกันที่ความสามารถคร่าวๆกันฮะตัวของมีนาร่างใหม่เนี่ยจะมีในส่วนของแมงกะพรุนเป็นตัวของ summon ด้วย แล้วก็จะมีการเล่นเกี่ยวกับการเก็บตัวของ stack ฮะโดยการเก็บเนี่ยง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่ามีการลดเลือดจากวิธีไหนก็แล้วแต่ฮะได้หมดเลย จากตัวของแมงกะพรุนหรือว่าตัวของ Evernight เองเนี่ยก็จะมีการเก็บ stack ไปเรื่อยไปเรื่อยพอ stack เต็มเนี่ยเราสามารถใช้ท่าแรงๆ โดยการระเบิดแมงกะพรุนทำ damage กลุ่มทั้งสนามนะฮะโดนหมดเลย แล้วอันนี้เนี่ยความแรงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวน stack ที่เรามีฮะยิ่งมีเยอะ damage ก็ยิ่งแรง gameplay ก็ประมาณนี้ฮะเก็บ stack ระเบิดแมงกะพรุนเรียกแมงกะพรุนใหม่วนไปอะไรประมาณนี้ แล้วก็ท่าไม้ตายเนี่ยจะมี buff ที่ค่อนข้างดีด้วยฮะ ulti เนี่ยสามารถทำ damage ได้ทั้งสนาม แล้วก็จะมี buff ด้วยทำให้ monster เนี่ยโดน damage แรงขึ้น แล้วก็ตัวของ Evernight กับแมงกะพรุนฮะจะโจมตีได้แรงมากยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งนอกเหนือจากนี้ฮะตัวของ Evernight ก็ยังมี buff อื่นๆ เสริมทีมได้ เสริมตัวเองได้ค่อนข้างเยอะฮะ อย่างเช่น buff ทีมเนี่ยจะมีการ buff ค่า crit damage ของผู้ความทรงจำทั้งหมดเลยนะฮะในปาร์ตี้ buff ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับค่า crit damage มี debuff ฮะทำให้มอนเนี่ยโดน damage แรงขึ้น แล้วก็ buff ตัวเองเนี่ยเยอะมาก ทั้ง crit rate crit damage โบนัสเสียหายรวมไปถึง buff speed ให้กับตัวเองได้อีกด้วยเรียกว่า buff ค่อนข้างแน่นค่อนข้างเยอะ จึงเหมาะมากเลยฮะกับการเอาไปเล่นกับทีมสายความทรงจำจะเล่นเป็น sup DPS ก็ได้ หรือเล่นเป็น main DPS เองก็ได้เช่นเดียวกันเนาะซึ่งถ้าเกิดถามว่าตัวของ Evernight เนี่ยน่าเปิดไหมเปิดมาแล้วเราจะใช้งานหรือว่าเล่นในทีมไหนได้บ้างฮะณตอนนี้เนี่ยผมเชียร์อยู่ที่ 2 ทีม 2 รูปแบบเนาะแบบแรกเลยเราจะเล่นตัวละคร Evernight เนี่ยเป็นตัวละคร sup DPS ในทีมของน้องแคสโซไล หรือว่าทีมน้องข้าวฮะทีมนี้ถือว่าค่อนข้างเหมาะใครที่มีน้องข้าวอยากจะอัปเกรดทีมนี้ให้เก่งขึ้นแรงขึ้นเนี่ย Evernight ถือว่าค่อนข้างเหมาะแล้วก็แนะนำมากๆฮะเราจะได้เป็นตัวของน้องข้าว Evernight RMC แล้วก็ Hyacine เป็น full team ความทรงจำเลยหรือว่าใครฮะจะรอตัวละครอนาคตอย่างตัวของน้องไซรินเนี่ยมาแทน RMC ตรงนี้คิดว่าน่าจะเล่นด้วยกันได้เช่นเดียวกันฮะทีมนี้เราจะคุ้มมากเพราะว่าเรามี summon เนี่ยพูดความทรงจำทั้งทีมเลย Evernight จะ buff ได้เต็มที่ทีมก็สเกลตามเลือดด้วยก็จะเล่นได้ค่อนข้างง่าย stack มาเร็วเสริม damage ได้ทีมนี้ก็น่าเชียร์มากค่อนข้างเหมาะเลยเนาะหรือว่าใครเนี่ยอยากจะเอาตัวของน้องมีนาหรือว่า Evernight เนี่ยเล่นเป็น main ที่เป็นเองเลยอวยมากๆเลยผมก็มองว่าสามารถเล่นได้ฮะแล้วก็จัดทีมคล้ายๆเดิมนะฮะใส่ตัวละคร buff เข้ามาอย่างเช่นฮะเล่นเป็น Evernight RMC Hyacine ตัวท้ายเนี่ยจะเป็นทิปปี้ก็ได้ใครไม่มีก็ใช้ตัวละครอื่นๆคิดว่าสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะหรือว่าถ้าเกิดไซรีนอนาคตสามารถปรับได้ก็ลงทีม DPS ของ Evernight ได้เช่นเดียวกันฮะณปัจจุบันตอนนี้ผมเชียร์ว่าเป็น2ทีมประมาณนี้เพราะฉะนั้นใครที่มีทีมที่ว่ามาฮะทีมในทีมหนึ่งหรือมีครบเลยทั้ง2ทีมเนี่ยถือว่าน่าเปิดมากสำหรับตัวของ Evernight เนาะสามารถ buff ได้ debuff ได้เสริม damage ได้ DPS ก็ได้ก็คือค่อนข้างเชียร์มากใครอยากทำทีมเสริมทีมความทรงจำแล้วก็มีตามนี้อยู่นะฮะแต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีตัวความทรงจำเลยคือเรามีน้อยมากใน ID เนี่ยไม่ได้มีทีมสายความทรงจำเลยแล้วก็ไม่ได้กะจะเปิดในช่วงเวลานี้ในณตอนนี้ด้วยเนี่ยผมก็เชียร์ว่าเราไม่ต้องรีบฮะสามารถข้ามตัวของ Evernight ไปก่อนได้เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็สุดท้ายฮะสำหรับใครที่เปิดแน่ๆอยู่แล้วเนี่ยและอยากถามว่าถ้าจะเปิดไปต่อเนี่ยจะเอา LCD หรือว่าเป็น e r o n D ส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างเชียร์ไปทาง LC มากกว่า E1 ฮะเพราะว่า LC เนี่ยของสายนี้มันหาใช้งานค่อนข้างยากแล้วมันห่างจากอันอื่นค่อนข้างเยอะก็เชียร์ว่าเป็นประจำตัวมากกว่า e d e r o n เนาะสำหรับใครอยากจะเปิดหาเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะมาดูที่ตัวละคร rerun ครึ่งแรกกันบ้างก็คือตัวของท่านเฮอร์ตาเนาะท่านเฮอร์ตาเนี่ยจะมาเป็นตัวละคร DPS หลักเลยแล้วก็จุดเด่นฮะด้านการตีมอนกลุ่มหรือว่ามอนหมู่เนี่ยจะเก่งมากสำหรับท่านเฮอร์ตาเนาะแต่ก็มาเป็นท่าน้ำแข็งผ่านปัญญาฮะซึ่งความสามารถหรือว่า gameplay เนี่ยเพื่อนน่าจะรู้จักท่านเฮอร์ตากันดีอยู่แล้วก็คือจะเน้นทำ damage จาก skill เสริมพลังจากท่าไม้ตายแล้วก็จะแรงฮะตามจำนวน stack บนหัวมอนด้วยแล้วก็ยิ่งมอนเยอะยิ่งมอนกลุ่มเนี่ยเรายิ่งแรงแล้วก็ยิ่งเก่งฮะเพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถสแปมท่าไม้ตายได้ค่อนข้างบ่อยด้วยเก็บ ulti ได้ไวฮะใช้ท่าเสริมพลังได้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้และทุกท่าที่เราทำ damage ไปฮะมันจะโจมตีเป็น damage กลุ่มอยู่แล้วก็จะเก่งกับมอนหมู่มากแล้วก็ในส่วนเวลาเล่นจริงนะฮะเราจะเล่นคู่กับตัวละครพาปัญญา อีกหนึ่งตัว เพราะว่าช่วยเก็บ ulti ได้ แล้วก็มีการเสริม buff ด้วย ก็จะค่อนข้างเหมาะมากๆนั่นเองเนาะซึ่งถ้าเกิดถามว่าปัจจุบันตอนนี้ท่านเฮอร์ต้ายังน่าเปิดน่าสุ่มอยู่ไหมสุ่มมาแล้วเนี่ยเราจะเล่นทีมไหนดีเนาะสำหรับท่านเฮอร์ต้านะฮะถ้าเกิดเป็นตอนนี้ส่วนตัวค่อนข้างเชียร์เลย เราควรจะมีตัวของอานักซาหรือว่าใครกะจะเปิดอานักซาที่ rerun มาพร้อมกันเลยอยู่แล้วเนี่ยเป็นท่านเฮอร์ต้าคู่กันเลย อันนี้เนี่ยค่อนข้างเชียร์ค่อนข้างเหมาะฮะเพราะว่าอานักซาเนี่ยมีการเสริม damage แปะจุดอ่อนได้ทุกท่าเราเล่นได้ค่อนข้างง่ายฮะที่สำคัญเลย เราจะปิดจุดอ่อนด้านมอนน้อยๆให้กับท่านเฮอร์ต้าได้ค่อนข้างดีฮะเวลาไปเจอมอน3ตัว2ตัวหรือว่าเป็นมอนเดี่ยวแบบนี้เนี่ยอานักซาช่วยทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างแรงฮะก็เชียร์ว่าเล่นเป็นท่านเฮอร์ต้าอานักซามีทิปปี้ใส่ทิปปี้ได้มันก็ใส่ RMC เข้าไปฮะหรือว่าตัวสุดท้ายเนี่ยใช้เป็นตัวละครโล่หรือ heal ตัวไหนก็ได้ ผมก็มองว่าทีมประมาณนี้สามารถเล่นได้ไม่ยากแล้วนะฮะซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราจะเจอทางด้านของ MOC กับทางด้านของ Apo Shadow เนี่ยเป็นพวกบอสหรือว่ามอนน้อยๆเนี่ยค่อนข้างเยอะท่านเฮอร์ต้าก็ถือว่าได้ใช้งานน้อยลงก็จะมีการ drop ลงนิดหน่อยฮะแต่ว่าก็ยังเก่งเหมือนเดิมอยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นในรอบที่มอนมันเข้าทางมอนกลุ่มเนี่ยก็คงใช้งานได้ดีอยู่เนาะแต่ก็ยังเชียร์ว่าให้มีตัวของอานักซาก็จะ safe มากกว่าณตอนนี้ฮะแต่ว่าในโหมด Perfection เนี่ยยังคงเก่ง เทพซ่ามาเดิมฮะเสมอมาแบก 40,000 แต้มตันได้สบายๆ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นณตอนนี้เนี่ยผมมองว่าใครยังติดฮะโหมด Perfection อยู่ อยากหาตัวละครแบบตัวละครในการผ่านชิลๆเลยเนี่ยท่านเฮอร์ต้าค่อนข้างเชียร์ค่อนข้างแนะนำในโหมดนี้มากสำหรับใครที่ติดอยู่เนี่ยสามารถเปิดมาช่วยแบกในโหมดนี้ได้เลยฮะยังเก่งเทพซ่าเหมือนเดิม หรือจะเป็นในกรณีที่เราเนี่ยมีอนักซาอยู่แล้ว อยากเปิดท่านเฮอร์ต้ามาทำทีมท่านเฮอร์ต้าคู่อนักซาเลย อันนี้ก็แนะนำเหมือนกันฮะส่วนสำหรับใครที่ไม่มีปัญหาฮะกับตัว Faction เรามีทีมลงอยู่แล้ว เราผ่านได้สบายๆส่วนตัวฮะก็เชียร์ว่าแนะนำให้ข้ามไปรอ DPS ตัวใหม่ gen ใหม่ๆ หรือว่าทีมที่เขากำลังขายณตอนนี้ทีมความทรงจำน่าจะค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่าสำหรับตอนนี้เนาะสุดท้ายนะฮะสำหรับใครที่มีท่านเฮอร์ต้าอยู่แล้ว อยากจะอัปเกรด อยากจะเปิดความคุ้มค่าไปต่อเนี่ยใช้งานต่อเลยเนี่ยส่วนตัวเชียร์ว่าสามารถเปิดได้เลย ลุยไปที่ E2 ฮะก็จะโหดมากๆหรือว่าใครที่ยังไม่มีตัวของอานักซาอยากจะอัปเกรดมาเสริมเพิ่มเติม ก็รอเปิดตัวของอานักซาเข้ามาได้เลยนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเรามาดูที่ตัวละครครึ่งหลังกันบ้าง เริ่มดูที่ตัวละครกันไปเลย เป็นตัวของด้านเหิงร่างมังกรทองฮะร่างนี้เนี่ยเราจะได้แจกฟรีอยู่แล้ว คือเราไม่ต้องใส่ใจเยอะเลย คือเราได้ฟรีๆสบายๆฮะซึ่งตัวของด้านเหิงร่างใหม่เนี่ยจะเป็นตัวละครแจกโล่แล้วก็มี buff ด้วยนะฮะเป็นท่ากายภาพผ่านอนุรักษ์เนาะความสามารถคร่าวๆเลยฮะก็คือเราสามารถมอบ buff ให้กับเพื่อนได้ ซึ่ง buff นี้เนี่ยจะเป็น summon ตัวของมังกรทองขึ้นที่แท็บ action ด้วยนะฮะ และก็สามารถสร้างโล่ให้กับทั้งทีมได้ และโล่ฮะสามารถ stack ได้เหมือนตัวของอเวนเลย คือมันจะสามารถเพิ่มโล่เพิ่มโล่เข้าไปได้ แล้วก็เมื่อมังกรเนี่ยทำการ action นะฮะเราจะมีการล้าง debuff ซึ่งการล้างเนี่ยเราล้างได้ทั้งตี้ด้วยเรียกว่าโหดนะมา แล้วก็สามารถ gen โล่ฮะสร้างโล่ได้เพิ่มขึ้นอีกฮะ ulti ก็ค่อนข้างดีทำ damage กลุ่มด้วยทำ damage กลุ่มเสร็จฮะสร้างโล่ได้อีกฮะแล้วก็มีการเสริมตัวของมังกรด้วยฮะซึ่งถ้าเกิดว่ามังกร action เมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็น damage การโจมตีต่อเนื่องซึ่งผมคาดการณ์ว่าก็น่าจะพอมี damage พอสมควรเหมือนกันฮะทำ damage กับมอนกลุ่มได้ แล้วก็เมื่อโจมตีเนี่ยอย่างที่บอกไปฮะเราจะได้โล่เพิ่มเติมเข้ามาอีก ที่สำคัญเลยถ้าเกิดว่าเราเล่นกับพี่ไพนอนเนี่ยใครมีปัญหามอนตีแรงมากไพนอนแปลงร่างแล้วยังยืนไม่ไหวเลยตรงนี้ ก็จะมีโล่ตามเข้าไปในส่วนของพี่ไพนอนด้วยค่อนข้างเหมาะมากเท่ากับว่าเราจะมีโล่ค่อนข้างเยอะโล่ทั้งตีด้วยล้าง debuff อีกฮะทีนี้ต่อมาฮะถ้าเกิดถามว่าเปิดดีไหมจัดทีมยังไงดีลงทีมไหนได้บ้างฮะส่วนตัวบอกเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดเพิ่มแล้วฮะเขามีการแจกมาอยู่ที่ 1 ตัว ซึ่ง 1 ตัวเนี่ยสามารถใช้งานดีใช้งานได้คุ้มค่าเพียงพอแล้ว ทุกคนสามารถรับได้ฟรีฮะไม่จำเป็นต้องเปิดกลุ่มดาวเพิ่มต้องเปิดอะไรเพิ่มเลย แค่ 1 ตัวผมมองว่าสามารถใช้งานได้คุ้มค่ามากๆแล้ว เรื่องการจัดทีมตัวของด้านเหิงเนี่ยมันใช้งานค่อนข้างง่ายเป็นละคร sustain อยู่แล้ว สามารถเล่นใช้งานได้ไปได้ทุกที่ไปได้ทุกทีมฮะยกเว้นแค่ว่าทีมที่ต้องการตัว heal อย่างทีมน้องข้าวหรือว่าเจอ mechanic boss ที่มันเนี่ยต้องใช้ตัว heal จริงๆใช้โล่ไม่ได้อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้แต่นอกเหนือจากนี้ฮะตัวของด้านเถิงร่างทองเนี่ยร่างมังกรทองเนี่ยคือสามารถใช้งานได้หมดทุกตีเลย เป็นตัวละครที่คุ้มมากๆ เพราะฉะนั้นฮะถือว่าเป็นตัวละครที่น่าปั้นเนาะเพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มของอัพปั้นเตรียมของรอได้เลยฮะตัวละครตัวนี้ได้ใช้แน่สำหรับใครที่อวยมากอยากจะเปิดหาอะไรต่อเพิ่มเติม E1D หรือว่าจะไป LC ดีฮะส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างเชียร์ไปทาง LC มากกว่า เพราะว่า LC เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้งานแล้ว เราจะ heal ทั้งทีมได้ แล้วก็มี buff damage เพิ่มเติมด้วย เป็นทั้งโล่ เป็นทั้ง heal เป็นทั้ง buff ด้วย ค่อนข้างเชียร์ไปทาง LC ฮะ ในส่วน E1 เนี่ยจะเป็นในเรื่องของแต้ม skill เนาะ ใครขาดแต้มเนี่ยจะเป็น E1 ก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวค่อนข้างเชียร์ไปที่ LC มากกว่า หรือใครที่งบน้อยสายประหยัดเนี่ยแค่ตัวเดียวถือว่าครบจบแล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะมาดูที่ตัวละคร rerun ครึ่งหลังกันบ้าง ก็จะเป็นตัวของอาจารย์ Anaxa เนาะ Anaxa เนี่ยจะมาเป็นตัวละคร sup DPS และก็สามารถเล่นฮะเป็นตัวละคร damage หลักเองได้ด้วย ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เล่นไป damage หลักเองเนี่ยคือโหดมากสำหรับใครที่มีตีครบเนาะแล้วก็ตัวของอาจารย์เนี่ยจะมาเป็นธาตุลมแล้วก็ผ่านปัญญาฮะ จุดเด่นเลยสามารถแปะจุดอ่อนได้ทุกธาตุครบจบเลยฮะความสามารถคร่าวๆอันนี้คือง่ายมาก Anaxa เนี่ยสามารถแปะจุดอ่อนได้ครบทุกธาตุซึ่งตรงนี้พอมีจุดอ่อนมากพอเนี่ย skill ของตัว Anaxa เนี่ยเราสามารถยิงเบิ้ลได้ทำเนี่ยเสริมเพิ่มเติมแล้วก็ยิ่งมอนน้อยเนี่ยมันจะยิ่งเบิ้ลเข้าตัวเดิมก็คือจะเก่งกับพวกมอนน้อยมากๆพวกบอสเนี่ยเราล้มบอสได้ค่อนข้างดีฮะพลังงานก็เก็บได้ง่ายฮะ spam ulti ได้ค่อนข้างบ่อยสู้มอนเดี่ยวได้สู้บอสได้ดีมากแถมเล่นได้2แบบด้วยเล่นเป็น sup ก็ได้เล่นเป็นตัวของ main damage หลักเองก็คือสามารถเล่นได้ตัวของตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าปัจจุบันตอนนี้น่าเปิดไหมเปิดมาแล้วเนี่ยเล่นทีมไหนดีผมมองว่า Anaxa เนี่ยเราเล่นได้2รูปแบบฮะใครที่อยากจะอัปเกรดทีมท่านเฮอร์ต้ามีท่านเฮอร์ต้าแล้วอยากจะท่านเฮอร์ต้าให้ดีกว่าเดิมให้เก่งกว่าเดิม Anaxa ฮะค่อนข้างเชียร์ค่อนข้างแนะนำให้เปิดมาคู่กันเหมือนกันฮะเพราะว่าจะปิดจุดอ่อนเรื่องบอลเดี่ยวเนี่ยของท่านเฮอร์ต้าได้ค่อนข้างดีหรือใครอยากเล่นเป็นสาย damage แล้วทีมเราครบเนี่ยมีซันเดย์มีไซดินด้าอยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าณปัจจุบันตอนนี้ Anaxa สายนี้ก็ค่อนข้างเก่งมากสามารถเปิดมาเล่นกับตัวละครพวกนี้ได้เช่นเดียวกันเนาะแล้วถ้าเกิดพูดถึง End Game ทั้ง3โหมดนะฮะณตอนนี้ตัวของ Anaxa เนี่ยก็สามารถเล่นแล้วก็ใช้งานลงได้ทั้งหมดเลยแล้วก็ใช้งานได้ดีมากด้วยนะตอนนี้ถือว่าค่อนข้างแนะนำเหมือนกันฮะเพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยถ้าเกิดถามว่าเปิดดีไหมเนี่ยใครที่อยากอัปเกรดทีมท่านเฮอร์ต้าให้เก่งขึ้นให้ง่ายขึ้นเนี่ย Anaxa เชียร์แล้วก็แนะนำมากๆหรือในกรณีที่ใครมีซันเดย์มีเซเลน่าอยู่แล้วอยากจะเอา Anaxa เนี่ยมาเป็น main damage ณตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเก่งก็เชียร์แนะนำให้เปิดได้เช่นเดียวกันฮะตัวละครได้หลากหลายไม่ต้องกังวลเรื่องธาตุถือว่าน่ามีติดไอดีไว้มากๆเนาะส่วนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่มีที่ว่ามาฮะไม่ได้กะจะอัปเกรดท่านเฮอร์ต้าไม่ได้มีอยู่แล้วหรือว่าเซเลน่ากับซันเดย์เนี่ยเราลงในทีมอื่นๆอยู่แล้วทีมไพนอนทีมอื่นอะไรแบบนี้เนี่ยผมก็มองว่าเราสามารถข้ามไม่จำเป็นฮะต้องเปิดอาจารย์ Anaxa ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปสุดท้ายนะฮะเราจะมาสรุปภาพรวมกันใน patch หน้า 3.6 เนี่ยเราจะเปิดใครดีหรือว่าเราจะข้ามไปรอ 3.7 กันเลยดีกว่าเนาะสำหรับใครฮะที่กำลังทำทีมสายความทรงจำอัปเกรดทีมน้องข้าวหรือว่ากะจะเปิดฮะตัวละครอนาคตอย่างตัวของน้องไซรีนเนี่ยเชียร์ว่าแนะนำ Evernight มากๆเพราะว่าเป็นตัวละคร buff สายความทรงจำอยู่แล้วคิดว่าคงเล่นคู่กันเลยกับทีมของน้องไซรีนได้เช่นเดียวกันใครเป็น main สายทีมความทรงจำทำทีมไม่อยู่ฮะ Evernight ถือว่าพลาดไม่ได้ค่อนข้างเชียร์มาก และคาดการณ์ว่าในอนาคตเนี่ย patch ไกลๆเนี่ยมีโอกาสมากฮะที่น้องข้าวจะ rerun ไฮอาซินจะ rerun เราสามารถเปิดฮะเป็นทีม Happy Meal ทำทีมพรีเมียมครบจบเลยของแสงความทรงจำเนี่ยสามารถทำได้ในช่วงนี้ เช่นเดียวกันเนาะสำหรับใครอวยสายนี้ก็เชียร์มากๆฮะส่วนตัวละคร rerun เนี่ยพวกท่านเฮอร์ต้ากับ Anaxa เนี่ยอันนี้ต้องดูเป็นกรณี ID แต่ละ ID ไปฮะอย่างเช่นฮะใครที่ขาดตัว Perfection ท่านเฮอร์ต้าถือว่าช่วยได้ค่อนข้างดี ช่วยแบกได้ยาวๆเลยสามารถเปิดท่านเฮอร์ต้ามาแบกโหมด Perfection ได้เช่นเดียวกันฮะหรือว่าใครอยากจะอัปเกรดทีมท่านเฮอร์ต้าให้ได้ดีมากยิ่งขึ้น อยากจะเล่น Anaxa เป็น main DPS มีเซเลนด้าอยู่แล้วมีซันเดย์อยู่แล้ว และ 2 ตัวเนี่ยไม่ได้ลงทีมอื่น จะเปิด Anaxa มาเล่นทีมนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็นด้านเหิงด้านเหิงเนี่ยเราแจกฟรีอยู่แล้ว ผมมองว่าไม่จำเป็นต้องเปิดอะไรเพิ่มเลย ถ้าอยากเปิดเพิ่มเนี่ยมองว่าสัก LC 1 อันก็คือคุ้มค่ามากๆแล้วสำหรับการใช้งานเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ฮะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าไม่รู้ว่าจะเปิดตัวละครไหนดี ถ้าให้ผมเชียร์เนี่ยก็เชียร์ว่าให้เล็งๆ เป็นทีมของสายความทรงจำเข้าไว้ เพราะตอนนี้เนี่ยเรามีโอกาสทำทีมครบได้ไม่ยากฮะมันใกล้จะ rerun กันครบอยู่แล้ว หรือว่าเราจะไม่ต้องรีบฮะไปรอเมืองใหม่เลย คาดการณ์ว่ารออีกสัก patch 2 patch เนี่ยเราจะขึ้นเมืองใหม่เป็น 4.0 แล้ว อย่างที่รู้กันฮะตัวละคร gen ใหม่ มันเก่งกว่า gen เก่าค่อนข้างเยอะ และมักจะมีตัวละคร damage เนี่ยมาใน patch แรกของ gen ใหม่ด้วย ก็จะรอ gen ใหม่ไปเลย สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตู้กาชา patch หน้า 3.6 รออะไรอยู่ เปิดใครกันบ้าง เปิดกลุ่มดาวไหน ตัวไหนเนี่ยมองว่าคุ้มค่ากันบ้าง หรือว่าจะข้ามไปรอ 3.7 เลย คนสวยไซรีนเนี่ย ก็ลองมาคอมเมนต์มาบอกกันได้ทางด้านล่างคลิปนี้ หรือใครเนี่ยวางแผนกาชา ไว้ยังไงก็ลองมาแชร์กันได้นะฮะ เช่นเคยก่อนจากกันไปขอฝากสปอนเซอร์ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะใครจะไปเติมรอ ตัวละครอะไรก็ตามใน patch หน้า ไปจัดไปเติมรอได้เลย ผ่านทางร้าน Easy Card นะฮะ สุดท้ายใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดจากผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย